บิแจน skin ใหม่พบกันพรุ่งนี้อ่ะอ่ะสิบเจ็ดศูนย์หกสองศูนย์สองสามทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ skin ใคร นั่นก็คือ skin พี่บิแจน skin นี้เลยค่ะ ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะคะอ่ะมาดูเอฟเฟกต์การเปิดตัวบอกเลยว่าโคตรเท่นะจ๊ะนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหแม่อย่างเท่อะและ skin นี้ก็ไม่น่าแพงหรอกค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวียดนามเขาขายแค่นี้เองค่ะ ของเวียดนามก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปองนะคะ จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยพี่หญิงก็การันตีว่าน่าจะ หกร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมค่ะ ลดจากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อย ปอง หรือไม่ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็ต้องรอดูกัน อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเอฟเฟกต์แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย มาดูหลังจากเปิดตัวนี่เห็นปะหลังจากที่เรากดเลือกตัวแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาดูที่เอฟเฟกต์โดยรวมเห็นปะทุกคน โอ้โห เวลาขึ้นรถแม่เนี่ยมันจะมีเวลาเร่งของไนตาร์ด้วยนะทุกคน เราจะดูเราจะรู้ได้เลยว่าเวลานี้มันจะเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นประมาณนี้อ่ะ มันได้เปรียบนะแบบใส่ skin นะแม่อะเนี่ยค่ะ การเดินก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย ดูแรกๆคิดว่าวีโร่แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นบิแจนนะคะ ไม่ใช่วีโร่เด้อเนี่ย การโจมตีปกติอ๋อจะแสบตา บอกได้เลยว่าแสบตามากก็จะออกไปในโทนสีเหลืองๆนะคะ นี่การโจมตีค่ะเอ้ยไม่ใช่การโจมตีอะไร skill ที่หนึ่งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับลักษณะของก้าวไก่นะแม่ นี่เป็นไงเด้งศัตรูขึ้นแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยโคตรสวยนะ ในส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการจามขวานไปด้านหน้าแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โหสวยมากแม่ แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ถามว่าพี่หญิงจะเอาไหมก็อยากได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีทางเนี่ย เวลาที่เราขึ้นรถนะคะ มันจะเป็นโกประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เวลาที่เราเพิ่มไปมันก็จะเป็นไนตัสเนี่ย เวลาที่ความเร็วเร่งนะคะ ก็จะเป็นสีม่วง สีแดงประมาณนี้ สีม่วงสีส้มเนาะนะอ่ะแรกๆสีฟ้า แรกๆสีฟ้า ประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นปะเวลาพุ่งชน ก็ skin นี้นะคะ ก็จะเข้าพรุ่งนี้นะคะ เวลาเวลาอะไรล่ะ วันที่สิบเจ็ดนะก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะวันนี้หวยออกนะจ๊ะเน่ก็จะประมาณนี้เลย โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะทุกคน เนี่ยแต่ว่าก็น่าจะไม่แพงนะคะพี่หญิงก็เดาๆไว้ละเจ็ดเก้าเก้าเนาะหวังว่าคงจะไม่แพงขนาดนั้นนะ จี เอ็ม ก็เห็นใจหนูเนี่ยเด้ออ่ะดูในส่วนของเอฟเฟกต์ไปแล้วมาดูในส่วนของท่าวาร์ปบีแจนกันบอกเลยว่า skin ระดับนี้ต้องมีท่าวาร์ปนะจ๊ะนี่เป็นไงโอ้โหเท่ยากานาคอทุกคนดูดิ อือแฟนเป็นไงไม่ได้แฟนหรอกก็แบบนี้แหละท่าวาร์ปเดี๋ยวอาจจะดูไม่ทันเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้แหละแล้วทุกคนคิดว่า skin นี้สวยมะแล้วทุกคนจะจัดมะก็คอมเมนต์บอกติดมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย